บไว้เลยนะครับผมอันนี้เป็นงานมือสองเนาะนะครับก็นะครับ ก็เลยนะครับ อาจจะไม่
With it!
Right? There's no doubt about it.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนฮูซ่านะครับผมวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับผม Gotenks นะครับผมงาน Grandista นะครับผมขนาดความสูงก็ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็มันจะมีหัวให้เปลี่ยนหัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับอ่านะครับผมมันมีเป็นนี่หัวหนึ่งแล้วก็จะมีฐานอุ้ยแล้วก็จะมีตัวที่เป็นผ้าด้วยนะครับที่จะสามารถถอดออกได้นะครับผมอันนี้นะนี้หลุดหลุดนะครับผมนี่นะครับ ก็นะครับ หัวนะครับก็อย่างที่เห็นครับหัวหนึ่งก็จะเป็นหัวซูเปอร์ไซย่านะครับผมนะฮะก็นะครับอันนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับผมอ่าเป็นของบันเพสโตนะครับผม Grandista บันเพสโตนะครับผมตัวนี้ไม่มีกล่องเนาะนี่เป็นงานมือสองนะครับนี่นะครับ ก็นะครับ อันนี้ถ้าเอ่อถ้าใครสนใจนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมอันนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่านี้เนี่ยเป็นงานมือสองเนาะครับนะครับจะได้แบบเข้าใจตรงกันนะครับว่าไม่มีกล่องนะครับผมนะครับก็คือแบบจะมีหัวที่เป็นซูเปอร์ไซย่าธรรมดากับตัวที่แปลงร่างเป็น Gotenks นะครับนี่นะครับ ก็ไม่มีตัวไหนที่หักตัวไหนกาวนะครับผมก็คืออสมบูรณ์นะครับผมนะครับนี่นะครับ ถ้าใครนะครับผมเป็นแฟนดราก้อนบอลนะครับต้องสะสมไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผมดูดูงานมันใกล้ๆเนาะนะครับ นี่นะครับก็นี่พอเปลี่ยนหัวนะครับซูเปอร์ไซย่ากับ Gotenks นะครับก็นี่นะครับตัวหน้ามันก็จะเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยนะครับผมมันก็จะเป็นสีดำกับสีม่วงนะครับผมตรงกลางจะเป็นสีดำนะครับผมตรงข้างๆจะเป็นสีม่วงนะครับผมซึ่งงาน Grandista Grandista เนี่ยนะครับผมก็จริงๆแล้วมันก็มีหลายตัวเนาะนะครับตัวนี้ก็นะครับก็เป็นงานที่สวยตัวหนึ่งเลยนะครับผม ผมเห็นนี่แบบอาจจะต้องแบบ สะสมเก็บไว้นะครับอันนี้ นะฮะ ก็เลยเอามา รีวิวให้ดูนะครับเผื่อ เผื่อ เผื่อขายนะครับผมก็เลยแบบจะได้แบบรีวิวเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นะครับแต่ว่าแบบ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ detail อันนี้นะครับก็จะเป็น หัวที่เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับผม ซึ่งนะครับ เป็นร่างระหว่างโกฮังนะครับผมกับ ทรังนะครับผมรวมร่างกันนะครับผมเป็น ซูเปอร์ไซย่านะครับผมแล้วก็กลายเป็นโกเทงคูดนะครับตัวนี้นะครับ นะครับซึ่ง พลังนะครับผมเขาบอกว่าพลังมีแบบ พลังมีเยอะมากนะครับผมเจ้าเจ้าตัวนี้นะครับผมแต่ว่า หลังๆก็ บทก็จะไม่ค่อยมีนะครับผมมีมีตอนที่สู้กับ จอมมารบูเนาะถ้าใครพอจำได้นะครับผมก็มันมีพลังเยอะมากนะครับแต่มัน ด้วยความที่มันเป็นเด็กนะครับ <laughs> ไอ้สองคนนั้นมันก็เลย ติดเล่นกันไปหน่อยนะครับผม นะฮะ นี่อันนี้อันนี้ดูงาน ของ ซึ่งการแต่งตัวเนี่ยนะครับเห็นไหมการแต่งตัวแบบนี้เนี่ยครับคือก็จะเป็น กลายเป็นเอกลักษณ์ของ ร่างที่แปลงจากซูเปอร์ไซย่าไปแล้วนะครับโกจิต้า ก็จะ โกจิต้าหรือร่างอื่นของโงกุนที่รวมเบจิต้าก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะแต่งตัวคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับผมก็จะ มี เสื้อคล้ายๆกันอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับผม นี่ นี่อันนี้หัว ถอดประกอบง่ายครับนี่ครับนี่นะครับ ที่ถอดออกให้ดูนะครับ ตัวฐานก็มั่นคงครับจริงๆแล้วตัวโมเดลมันเนี่ยครับไม่ต้องมีฐานก็ได้นะครับมันก็สามารถที่จะยืนได้แต่นะครับ มีฐานก็จะดีกว่าเนาะนะครับนี่นะครับ ก็ นะฮะ ถ้าใครนะครับเจอมือหนึ่งนะครับผมแนะนำนะครับก็อาจจะซื้อเก็บไว้เลยนะครับผมอันนี้เป็นงานมือสองเนาะนะครับก็นะครับ ก็เลยนะครับ อาจจะไม่มีกล่องนะครับผม ถ้าใครซีเรียสนะครับผมว่าจะต้องมีกล่องอันนี้ผมต้องขอ ประทานอภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับผมนี่นะครับแต่ รับรองครับว่าไม่มีหักไม่มีกาวนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะฮะ เพราะผมก็จริงแล้วผมก็ เก็บสะสมไว้เองแหละอันนี้เอาออกมาทำความสะอาดนะครับนะฮะแต่ถ้าแบบ อาจจะ ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ